ซีรีส์เรื่องล่าสุดที่เพิ่งออนจบไปนะครับผมก็รักนาย My Ride ครับรับบทเป็นวินมอเตอร์ไซค์ชื่อหมอกครับ
ขับแถวไหนอ่ะอยากจะไปให้ขี่จังเลย
ขับแถววัดที่มึงจะไปนอนอ่ะ ฟลุ๊คอายุเท่าไหร่
ปีนี้ก็ ปีนี้
นับกี่นิ้วเนี่ย
24ครับพี่ก้อง
24โอ้ยจะเข้าเป็นเจ้าเพศแล้วนะลูกเดี๋ยวพอเป็นเจ้าเพศต้องแก้นะเดี๋ยวจะมีทุกข์มีโศกเข้ามาเลยหนูต้องไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ทำบุญทำทานกับกระเทยเยอะๆ
ต้องลงของดีมากของขลังมาก
จานหน้าท้องจานกล้ามแขน
จานอย่างอื่นได้ไหมครับ
อุ้ยก็แล้วเดี๋ยวจะกรุณา
เห็นไหมเห็นไหม
เว้ย
จะเล่นเรื่องสยองขวัญแล้วเนี่ยชีวิตจริงเนี่ยเราเคยเจอเรื่องอะไรที่มันลี้ลับ
เคยเจอผีไหมถามง่ายๆแหมมึงรายการ YouTube
อ๋อเหรอเหรอ
ผีผ้าห่มมีไหม
ผีผ้าห่มเนี่ยอาจจะเจอบ่อยครับผม
คืออัมพาตแค่ช่วงล่างใช่ไหม
ช่วงล่างขยับไม่ได้
ผีอำช่วงนี้ไงแม่
เดินไม่ไหวแล้ว
ไม่ค่อยโดนอำเท่าไหร่จะโดนอมมากกว่า
โอ้ยตายแล้ว
ไม่ใช่
เสียวกี้น้องน่ารักจังเลยเขาอารมณ์ขาดแล้วจุดไหนที่เรารู้สึกว่าแบบอับที่สุดแล้วในร่างกาย
น่าจะเป็นช่วงล่างนะครับ
ช่วงไหน
ช่วงที่มันเบ้ซ้ายเบ้ขวา
พี่ก้องตอนมีแฟนเคยมีอาบน้ำด้วยกันบ้างไหม
ไม่เคย
จริงเหรอ
ใช่เขาจะเขินเรา
ทำไมอ่ะเพราะว่าเราใหญ่มากเลยใช่ไหม
อาจจะใช่อาจจะใช่ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะคะ โอ้
ครับ
ยพี่ก้องกินอะไรอิ่มๆเนี่ยพี่ก้องร้องว่าอะไรคะ
โอ้ยโอ้ย
ตัวอะไรติดคอคะน้องฟลุ๊คถ้าเกิดเวลาเรากินอะไรอิ่มๆเนี่ยเราจะอุทานออกมาว่าอะไรดีคะ1 2 3
โอ้ยตายแล้ว
ใครมีทิชชู่เปียกมั่ง
Stop that. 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 Yeah, I hear 'em chatting the noise. Can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys. My eyes keep walking, yeah. Dress too sharp with the poise. Better tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pine. If you wanna touch mine, please use caution.
มาแล้วค่ะ
ปั้นให้แข็งค่ะคุณผู้ชมค่ะท่าเป็นยังไงคะพี่ก้อง
จำท่าไม่ได้แล้ว
ท่าอย่างนี้
ออกปั้นให้แข็ง
วันนี้ค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าก๊อบแก๊บเนี่ยอยากได้คู่งานดีๆอยากดมกลิ่นมีไหมคะ
รายการเราก็ยังเน้นเหมือนเดิมนะคะเน้นว่าต้องมีพาผู้ชายน่ารักน่ารักหล่อๆคิ้วๆเนี่ยมาสอนออกกำลังกาย
สอนออกกำลังกายเสร็จแล้วปุ๊บหลังงานมีดิวต่อไหม
ไม่มีดิวค่ะเพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะคะ ดิวต่อไม่ได้แล้วคุณแบบไม่ได้น่าเกลียด
เดี๋ยวดูไม่สวยนะคะ
น้
องที่แนะนำในเทปนี้ค่ะพี่ก้องขาหุ่นดีล่ำหล่อแล้วก็มาจากซีรีส์ด้วย
เป็นเกี่ยวกับการเป็นมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ท่าขี่ยังไงท่าขี่
ชื่อเรื่องอะไรคะ
รักนาย My Ride ค่ะ My Ride นะที่แปลว่าแบบ
ขี่
ขี่ค่ะ
น้องเขาน่ารักมากเราเจอเขาตั้ง2 หนแล้วนะคะ
ไหนอะอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวกำลังจะมาทีมึงก็รอเดี๋ยว
มัวแต่เมาส์อยู่นั่น
เพราะฉันบอกเขาว่าอย่าขับรถมา
ไม่
ให้เขาวิ่งอ่ะนี่ไงมาแล้วนี่ไง
วิ่งอยู่ตรงนี้เลยขอเชิญเลยค่ะ
น้องฟลุ๊คสวัสดีค่ะให้วิ่งมาจากบ้าน
เหนื่อยไหม
นี่ผมวิ่งรอบรอเลยนะครับเนี่ย
วิ่งรอพี่ก้องใช่ไหม
รอทั้งคู่เลยครับผมสองคนก็ไหวครับ
นั่งไหมล่ะนั่งไหมล่ะ
ยืนไม่ไหว อย่าพูดอย่างนี้เลย
<laughs> อย่ายืนนานเดี๋ยวต้องกุมเป้านะคะ
อย่ายืนเดี๋ยวต้องคุมเป้าค่ะพวกเธอหล่อขึ้นนะ
ขอบคุณครับพี่ก้อง
อู้ตายหน้าตาเธอหล่อน่ารักขึ้นเยอะเลยเนาะ
สวยขึ้นนะครับผมดูดีขึ้น
โอ้ จริงเหรอ
จริงครับผม
ปลอมหรือเปล่าใส่หน้ากากอยู่
โอ้ พวกอายุเท่าไหร่
ปีนี้ก็ ปีนี้
นับไงนับกี่นิ้วเนี่ย
24ครับพี่ก้อง24
24 โอ้ยจะเข้าเป็นจเพศแล้วนะลูกเดี๋ยวพอเป็นจเพศต้องแก้นะจะมีทุกข์มีโศกเข้ามาเลยหนูต้องไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ทำบุญทำทานกับกระเทยเยอะๆ
ยังเด็กอยู่เลยนะ พี่ก้องลงของดีมากของขลังมาก
พี่จานหน้าท้องเก่งมากพี่เอาปากการู้จักคำว่าจานไหม
ไม่รู้จักครับ
จานคืออาจารย์ที่อาจารย์เขาจะลงอาคมเขาจะเอาปากกาใช่ไหมปากกาอาคมเขียนลงบนวัตถุเขาเรียกว่าจานพี่อะจานได้จานหน้าท้องจานกล้ามแขน
จานอย่างอื่นได้ไหมครับ
โอ้ยก็แล้วแต่น้องเจมกรุณาเมตตาพี่เว้ย
เห็นไหมเห็นไหม นี่แค่เริ่มรายการยังไม่ได้รู้ประวัติแล้วเท่าไหร่ก็หิวซะเลย
อ้าว อายุ 24 เรียนที่ไหนลูกฟุก
แหม สูงเท่าไหร่คะสูงเท่าไหร่
เรียนอยู่ที่เรียนจบแล้วครับปีนี้
สูงเท่าไหร่ลูก
180ครับผม
แล้วเรียนจบคณะอะไร
ผมเรียนนิเทศศาสตร์มาครับพี่ก้อง
โอ้โหถามเรื่องสูงแล้วไปเรื่องเรียนนะคะแล้วน้ำหนักเท่าไหร่คะ
ก็คือว่าไง
ไม่เราเป็นการฝึกให้แขกรับเชิญเนี่ยมีสติ
ฝึกสมาธิ
ใช่ฝึกส
น้ำหนักเท่าไหร่นะน้ำหนักเท่าไหร่นะ
ติ ถามเขาสิ
ตอนนี้ 65ครับผม
น้อยมาก
เหรอ แล้วทำไมเลิกเรียนคณะนิเทศศาสตร์ล่ะลูก
เรียนเพราะว่าผู้หญิงเยอะ
โอ้
ไม่หมายถึงเราไม่ได้แบบเราเป็นคนที่ไม่ค่อยตั้งใจเรียนอะไรเงี้ยแล้วเราอยู่ในสังคมที่ผู้หญิงตั้งใจเรียนอะไร
อ๋อดูแล
ตอนคุยอย่ามองตาด้วยค่ะไม่ใช่มองข้างล่างไม่ค่อยหิวเลยนะเช้าๆกินอะไรนะคะเนี่ย
เดี๋ยวกูโดนเตะปากเลย
ต้องฟุกไม่ต้องกลัวนะพี่จะปกป้องหนูเอง
ได้เลยครับ
เห็นไหมมุกนี้ใช้ได้ผล
ไป ผิดทางละ
อ๋อผิดทางเลย
เรียนจบมาสักพักเนี่ย
ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนจากตัวเขาสกปรกลูกเอ้ย
ต้องล้างงี้เลยครับ
อันนี้เป็นน้ำ
อ๋อไม่ใช่พูดเลยครับ
ทำหรือกูเป็นตัวเชื้อโรค
ไม่ต้องห่วงนะคะพวกเราตรวจ ATK กันมาแล้วนะคะ
ค่ะแล้วเข้าวงการได้ยังไงคะ
คือฟลุ๊คเนี่ยปิดเทอมช่วงนั้นแล้วรู้สึกว่าเราอยากหาอะไรทำแล้วเราเริ่มต้นโดยการที่ไปสมัครงานพาร์ทไทม์ครับแล้วก็ไม่มีที่ไหนรับเลยครับเด็กปิดเทอมครับอยากหาเงินอยากหารายได้อะไรเงี้ยเช็ดโต๊ะ
ทำ ว้ายตายแล้ว
เฮ้ย คือหลังใช่
หน้าเป็นเทวดาปั้นอย่างนี้เนี่ยลูกไปเช็ดโต๊ะไม่มาบ้านพี่
ใช่ ตอนนั้นยังไม่รู้ครับว่าบ้านพี่ก้องอยู่ไหนตอนนี้รู้แล้วครับผม
ไปกดกิ้งกล่องเลย
บ้านพี่ก้องนี่อยู่ติดโรงพยาบาลเลยถ้าเกิดเขาหัวใจวายก็ส่งโรงพยาบาลได้เลยส่งโรงพยาบาลได้เลย
ส่งโรงพยาบาลได้เลยใช่ไหม
เข็นไปข้างๆเลย
ที่บ้านเขารถเยอะหน่อยนะรถวีลแชร์รถวีลแชร์
เอาใหม่เล่าต่อ ไปทำงานจะเป็นพวกแบบเช็ดโต๊ะเสิร์ฟอาหาร
ครับก็ไม่มีที่ไหนรับแล้วเราก็แต่ไม่มีที่ไหนรับเลยครับไปสมัครมาประมาณเกือบ20ที่ครับก็ไม่มีที่ไหนรับเขาอยากได้คนที่ทำประจำมากกว่าเราปิดเทอมทำแค่ 3-4 เดือนเราก็ออกแล้ว
แล้วทำไงต่อพอไม่มีใครรับแล้วทำไงต่อ
ก็ตัดสินใจไปแคสงานครับผมได้เจอกับพี่ผู้จัดการ
พี่เทน
คนปัจจุบันใช่ครับพี่เทนแล้ว
โอ้โห
พี่เทนหน้าอย่างนี้
ก็
จะไปอย่างนี้ทำไมเขายืนอยู่นี่
ขึ้นอยู่นี่ ยืนอยู่นี่
นี่เขาดูแลน้องๆหลายคนเลย
พี่เทนพี่เทนเนี่ยพี่เทนน่ารักไหม
ครับ ตอนแรกน่ากลัวครับดูดุคือตอนแรกกับผมอ่ะไม่รู้เลยว่า
โอ้ยเย็น
วงการนี้ทำงานยังไงเราก็เก่งๆแต่พอได้มาทำเนี่ยก็ไปประกวด GSB มาครับแล้วก็ชนะเลิศ
พี่เท
อ๋อ
ที่ 1ของประเทศ
นส่ง
GSB คือออมสินเหรอ
ได้ที่หนึ่งของประเทศเลยเหรอ
ใช่
ได้รางวัลใหญ่ไหมคะตอนนั้นได้เงินได้
น่า
ครับก็ได้
อะไรมั่ง ได้เยอะใช่ไหม
ใช่เรารู้สึกว่าเราชอบเราสนุกที่ได้แบบ challenge ตัวเองอะไรเงี้ยครับปกติเราเป็นคนที่แบบขี้อายไม่ค่อยกล้า
การแสดงออกแสดงว่าเขาก็
ใช่ครับ
train แบบอย่างดีเลย
ใช่
แล้วเงินใช้หมดยังคะที่ได้มา
หมดเรียบร้อยครับต้องมีตอนนี้ก็ว่าจะไปสมัครงานพาร์ทไทม์
ได้รางวัลนี้ปุ๊บแล้วมาเข้าวงการเล่นซีรีส์ยังไงบ้างคะ
ครับผมซีรีส์เรื่องล่าสุดที่เพิ่ง on จบไปนะครับผมก็รักนาย
เออ
My Ride ครับรับบทเป็นวินมอเตอร์ไซค์ชื่อหมอกครับ
ขับแถวไหนอ่ะอยากจะไปให้ขี่จังเลย
ขับแถววัดที่มึงจะไปนอนอ่ะ
ดูสิด่าพี่ตลอดเลย
โอ้ครับโอ้
เห็นมาน่ารักอู้ดูสิตอนที่เล่นซีรีส์เนี่ยมีการเรียนการแสดงไหมหรือว่ามีการ train อะไรยังไงบ้าง
มีครับมีการเวิร์กช็อปครับพี่ก๊อฟครับเพื่อให้เข้าถึงบทตัวละคร
แล้วเธอเล่นบทละครวายมันต้องมีหอมแก้มมีอะไรกันอย่างเงี้ยต้องเวิร์กช็อปกันไหม
ตื่นเต้นไหม
เวิร์กช็อปหนักครับแล้วก็ตื่นเต้นไหมก็มีบ้างครับพี่ก๊อบแก๊บเวลาเราไปเล่นนะเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวละครนั้นมันเราจะแบบ
จริงเหรอ อ๋อ
อืม
พยายามตัดความคิดของเราออกไปแต่ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่าเพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ยครับก็เป็นประเภท2
อืม
LGBT กันหมดเนาะ LGBT สมมตินะอันนี้เวิร์กช็อปกันอยู่ลองเล่นกับพี่ก้องดูซิแบบซีนจ้องหน้าแล้วแบบจะจุ๊บพี่ก้องนิดนึงนะคะได้เป็นนางเอกแล้วนะ
LGBTQ เยอะครับ
เขิน
มองอย่ามาเขินพร้อมแล้วเอามองหน้าจ้องตาค่อยๆ
ขอครูก่อนขอครูก่อนพระเอกในเรื่องเนี่ยจะอายุเยอะกว่า
เขาไม่ได้เลยเยอะเขาเรียกใกล้ตาย ตา
ก่อนจะเล่นกับพี่อ่ะสอนคิวบูก่อนไหม
คิวบูยังไงครับ
คิวบูบนเตียง
ถีบหน้าคนข้างๆอ่ะ
5 4 3 2 1
โอ๊ะ โอ๊ะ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 
ผมมีอะไรอยากจะบอกอ่ะคือ ชอบพี่มานานชอบพี่มานาน
เอาเบอร์บัญชีไปเลยโทรศัพท์ยื่นให้เขากด นี่เขามีสติมากนะขนาดแบบว่าพี่ก้องแบบว่ามีเล่นเนาะมีแกล้งแบบอู้
เราก็เรา เฮ้ยแต่กูเล่นอย่างนี้ไม่ได้พี่เล่นอย่างนี้ไม่ได้ลูกพี่เล่นมาเยอะนะหลายบทเล่นอย่างนี้ไม่ได้เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมกีฟูก่อนใช่ไหมดึงกางเกงใหญ่เลยเมื่อกี้
โทษนะ เดินไม่ไหวแล้ว
เมื่อกี้มองไปน้องตกใจเลยหูกางเกงเป็นกีบเลยกู แต่น้องดีนะเล่นน่ารักนะ
น้องเป็นคนที่มีแววตาความรู้สึกที่ส่งมาจากการแสดงแต่ว่า
ค่ะ
inner ของน้องนี่ได้10คะแนนเต็ม แล้วก็มีการสัมผัสโดยการใช้ body language ถูกต้อง10คะแนนเต็ม
โอ้โห
ความรู้สึกที่มีให้กับคู่แสดง10คะแนนเต็มอ้าวป่าไปบ้านพี่เถอะป่าไปบ้านพี่เถอะ
อวยเพราะอย่างนี้นี่เองเราต้องถามก่อนนอกจากซีรีส์เรื่องนี้จบแล้วปุ๊บจะไปทำอะไรบ้าง
ก็ตอนนี้มีอีก2เรื่องครับผมที่กำลังจะเปิดกล้องครับเป็นแนวสยองขวัญครับอยากให้ติดตาม
การซีรีส์วาย
เล่นกับพี่ก๊อบแก๊บ
ไม่ใช่ครับ
เรื่องลี้ลับใช่ไหม
ใช่ครับ
ชีวิตจริงเนี่ยมีเรื่องลี้ลับอะไรมาเล่าให้สู่กันฟังบ้างไหมก่อนจะเล่นเรื่องนี้
รายการออกกำลังกายสัตว์กลายเป็นรายการที่รับอีเอ้ย
เดี๋ยวสิ นี่จะเล่นเรื่องสยองขวัญแล้วเนี่ยชีวิตจริงเนี่ยเราเคยเจอเรื่องอะไรที่มันลี้ลับบ้างไหมอ่ะ
เคยเจอผีไหมถามง่ายๆแหมมึงรายการ YouTube
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เคยเจอ ผีผ้าห่มมีไหม
ผีผ้าห่มเนี่ยอาจจะเจอบ่อยครับผม
คืออัมพาตแค่ช่วงล่างใช่ไหม
ช่วงล่างขยับไม่ได้ครับ
ผีอำช่วงนี้ไงแม่
เดินไม่ไหวแล้ว
ไม่ถ้าเอาเรื่องจริงชีวิตจริงเคยเจอผีอำไหม
ปุ๊กเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่มีวันหนึ่งที่แบบได้เจอกับตัวเองจริงๆครับคือวันนั้นเราไปเรียนแล้วเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเราอยากพักอะไรครับก็เลยกลับมานอนแล้วนอนช่วงนั้นคืออยู่ๆก็ตื่นมาแล้วมันขยับไม่ได้ครับเขาเรียกว่าผีอำหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ผีอำ
ไม่ที่
นอนจนช่วงกี่โมง6 โมง
ช่วงเย็นครับ6 โมง
เอ้านี่ไง
5-6 โมงอะนะโพเพ
ผีตาพ่อมโพเพในช่วงนี้ผีอำเก่ง
แถวบ้านมีผีจากผ้าอ้อมใช่ไหมมีผีจากแพมเพิร์ส อันนั้น
ปกติไม่ค่อยโดนอำเท่าไหร่จะโดนอมมากกว่า
ไม่โอ้ยตายแล้ว
ว้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เสียวกี้น้องน่ารักจังเลยเขาอารมณ์ขัน
ของพี่แล้วเธอแก้แล้วออกยังไงเวลาถูกผีอำแล้วอมยังไง
เขินเขิน เขินเขิน
ตอนนั้นคือเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรครับมันขยับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยพยายามจะขยับตัวหยิบโทรศัพท์ทั้งที่โทรศัพท์อยู่ใกล้ๆเลยก็
แล้วทำไงครับสรุป
หลับตาสวดมนต์นั่งสมาธิ
สวดมนต์อะไร นะโมตัสสะ
ใช่ตอนนั้นคือ
A B C D E
สวด F G ตอนนั้นได้แค่นะโมตัสสะครับพี่ก้องก็คือท่องนะโมตัสสะเลย
แล้วหลุดมา
หลุดไหม
ไม่หลุดครับหลุด
นี่ฉันเคยเจอจ้าที่บริษัทที่ไม่ผีอำ
ผีอมเหรอครับ อ๋อโอเค
นี่
ผีอมไม่เป็นเป็นแต่
ไปอมเขาเจก็เป็นผีไปอมเขาพออมเสร็จเสียงเงี้ย
คนอื่น อีแก๊ปนี่รายการคุณภาพเป็นเพื่องานเพื่อสอนออกกำลังกาย
เตรียมตัวขึ้นรับรางวัลปลายปี
เดี๋ยวกูจะส่ง เขาชิงรางวัลแล้วอีสัตว์ <laughs> พี่เคยโดนที่แถวซอยลาดพร้าว15มั้ง15ถ่ายละครอยู่รู้สึกไม่ค่อยสบายเป็นไข้ไปนอนในห้องผู้บริหารนอนเขาขอเขานอนตอนช่วงพักถ่ายละครแล้วนอนอยู่เธอกำลังขึ้นหลับขึ้นตื่นมีเหมือนเด็กอะมันปีนมาจากเพดานอย่างนี้ยปีนลงมาจากเพดานลงมาค่อมตัวพี่
เด็กอายุ18
ไม่ใช่ เด็กจริงๆเด็กกุมาร
ตาย
ขอให้มาเจอมึงอีกก๊อบแก๊บด้วยเนี่ย
สาธุ
พี่ท่องเลยรู้ไหมพุทโธปุ๊บพี่เลยไปถามเจ้าของห้องเขาบอกว่าอ๋อพี่เลี้ยงกุมาร
เขาเลี้ยงกุมารแล้วทำไมกุมารเกลียดพี่ก้องอะคะ
กุมารเขาชอบแกล้งไงแต่จะบอกว่าจริงๆอ่ะมันเหมือนหลักวิทยาศาสตร์นะอันนี้ก็พูดตามหลักวิทยาศาสตร์ถ้าน้องนอนเวลานอนนะถ้าไม่นอนหงายอย่างนี้นอนอย่างนี้นะ
อ๋อเขาแกล้ง
จะไม่โดนอำอันนี้โดนอำตลอดใช่ไหมถ้าเกิดไม่อยากให้โดนอำนะเอาขาขึ้นอย่างนิดนึง หรือซ้อนขาอย่างนี้
แล้วถ้าไม่นอนท่านี้นอนท่านี้ได้ไหม กูโดนได้
นี่กำลังสอนอยู่ใช่ไหมวิทยาศาสตร์ช่วงสาระอีเหี้ย
ต่อ เอาสาระอ่ะถ้าไม่อยากโดนผีอำทำไงต่อ
เธอไม่มีโดนอำแปลกมาก
เอาเหรอ เพราะว่า
กูก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้พี่ไปลองทำนะไปนอนต่างจังหวัดไปถ่ายละครพี่ลองพี่เอาขาอย่างนี้ปุ๊บไม่เคยโดนอำแต่
แต่ตื่นมาตกใจขาหาย ขาหาย
ใช่แล้วพี่ก๊อบแก๊บเคยเจอ
ถ้าผีอำเคยเจอทีนึงน่ากลัวมากอันนี้เล่าแบบคร่าวๆนอนอยู่เพลียกลับจากเลิกเรียนแล้วหลับพอหลับเสร็จปุ๊บฝัน
ได้เรียนด้วยเหรอ
นี่ครึ่งหลับครึ่งตื่นรู้สึกว่านั่งคุยกับผู้หญิงคนนึงผมยาวๆอะไรเงี้ยเหมือนหันไปถามเขาว่าแบบทำอะไรล่ะอะไรเงี้ย
สักคิ้วยังคะ
เพิ่งเสร็จสรุปปุ๊บเชื่อป่ะหันไปอีกทีนึงอ่ะเขาเหมือนกับมีน้ำหยดที่ตรงผมอ่ะเป็นละอองละอองอ่ะแล้วภาพตัดมาเขาอยู่ที่ขาเราอ่ะแล้วก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
โอ้มึง
จริงๆแล้วผมเปียกแล้วละ
ดูเดอะลิงก็มาอีสัตว์
ไม่นี่ละอองตอนนั้นยังไม่มีเดอะลิงนานแล้วนี่แล้วก็เหมือนมีหยดน้องหยดน้ำมาที่ตัวโคตรน่ากลัวเลยแล้วก็แบบ
แล้วขึ้นมาจากบ่อไหม
ท่องน้ำยังสิไม่ต้องน้ำปวดต่างๆท่องหลุดเลยพี่ก้องอันนี้คืออันแรกที่น่ากลัวแล้วอีกอันนึงไปเจอที่โรงแรมที่เมืองนอกไปแนงกาล่ามา
น้ำตก
เอราวัณ
สาริกาหรือเปล่าอีดอก
ปึ้งเข้าไปนอนโรงแรมปุ๊บช่วงหัวค่ำอะพอเข้าไปปุ๊บก็รีบนอนหันมาอีกทีนึงเจอคนเหมือนเป็นคนจีนรุ่นอาม่าอุ้มเด็กอยู่อะแล้วหันหน้ามาหาแล้วก็
กินบะจ่างไหม
กิน นี่ แล้วไฟลุกทั้งตัวฟลุ๊คขึ้นมาเลยตกใจมากลุกขึ้นมา
โอ้โหอีดอกนี่ดูหนัง X-Men มากไปปีศาจ
เฮ้ยเรื่องจริงพี่ก้องรู้สึกน่ากลัวมากแล้วไปถามเขาเขาบอกโรงแรมเนี้ยเป็นคนแบบเอเชียมาพักเยอะ
มึงดูหนัง X-Men หรือเปล่า
ไม่นี่เล่าเรื่องผีจริงๆขอให้ไปหาเถอะสาธุ
หรือเอ็กโซซิสนั่งไข่เบี้ยว
ไม่เบี้ยวมันไปทางนี้มันชี้ไปทางนี้เป็นคนลำเอียงเอียงไปทางซ้าย
<laughs>
แล้วน้องฟลุ๊คล่ะครับเป็นคนลำเอียงหรือเปล่า
ก็มีบ้างครับ
อ้ายเดินไม่ไหวอีกแล้ว
น้องฟลุ๊คส่วนตัวแล้วปกติเนี่ยเป็นคนออกกำลังกายประเภทไหนคะ
ผมเล่น weight training ครับผมเตะฟุตบอลบ้างว่ายน้ำบ้าง
เตะด้วยว่ายน้ำด้วยอันนี้คือเป็นกิจวัตรเลยใช่ไหมชอบ
อ๋อ
weight training อาจจะเล่นประจำครับผมฟุตบอลจะนัดเพื่อนๆแล้วก็ไปเตะกัน
เคยเตะกระเทยไหม
อยากลองอยู่เหมือนกัน
อันนี้ไงข้างๆอ่ะ
ซ้ายมือเนี่ยแหมอย่าลืม
หน้าแน่นเตะไปไม่เจ็บเด้งไปอีสาน
โอ้
นี่ออกกำลังกายแบบนี้เนี่ยคือเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรต้องดูแลตัวเองตลอดส่วนมากจะเน้นช่วงไหนคะ
ช่วงล่าง
เฮ้ยตรงไหนอะ
ขา
ใช่
ต้นขาไง
เราต้องใช้งานมันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเป็นคนที่พวกแบบชักกระตุกมาเวลาจับแล้วเตะเลยอย่างเงี้ย
ใช้งานบ่อยโอ้
จับแล้วจะตื่นมากกว่า
เคย จะว้ายแล้วมีคนแล้วเวลาคนจับช่วงต้นขาเขาจับท่าไหนเขาจับอย่างนี้อย่างนี้หรือว่าเขาจับอย่างนี้แบบนี้แบบนี้
โอ้โห
ทาครีมไงก็แบบทาครีมไปด้วยแล้วก็อย่างนี้อย่างนี้ลื่นๆนิดนึง
อ๋อ ดูหน้าตามันหื่นกามไหมล่ะพี่บอกแล้วไปผิดทางกูบอกแล้วหน้าตามันหื่นกาม
เห็นไหม หิวหิวเอามาคำถามต่อไปเลยสเปคของเราเป็นยังไงบ้าง
เป็นคนที่คุยกันรู้เรื่องเรารู้สึกว่าเราทำงานครับแล้วต่างคนต่างทำงานอะไรเงี้ยมันควรจะคุยกันรู้เรื่องว่าแบบเอ้ยเวลาเราอาจจะไม่ตรงกัน
อืม
แสดงว่าชอบคนโตกว่าไหม
ไม่เกี่ยงเรื่องอายุนะครับขอแค่คุยกันรู้เรื่อง
อ่า
50ขึ้นไปได้ไหม50ขึ้นไป
ได้หมดเลยครับคุยกันรู้เรื่องไหมล่ะครับ
มรดกเยอะนะอีกไม่กี่เดือนก็ตุยแล้ว
อ่าเออ
น่าสนใจเหมือนกันครับ
กูว่า
<chuckles> ตัวนี้โสดป่ะ
ตอนนี้โสดครับ
โสดเหรอแล้วเมื่อก่อนโสดไหม
เมื่อก่อนนี้โสดมากครับตอนนี้ก็ยังโสดอยู่ครับผม
เออ เคยมีแฟนมาก่อนไหม
เคยครับเคยมี
เรียกเขาว่าอะไรเวลาเรียกแฟนโมเขาชอบเรียกบีบีบูบู
ก็เรียก
เออ
กูกู
ผมจะเรียกแบบว่าครับเรียกบีบีครับ
อุ้ยน่ารักอะเรียกบีบีเหรอ
บีบี
ตอนเด็กๆวัย puppy love
ตัวเขาตัวเองมีไหม
มีบ้างครับมีบ้างมันก็ใช้คำหลากหลายแต่จะไม่เรียกแฟนหรือว่าเรียกอะไร
แล้วข้อดีของเราล่ะในความแบบเป็นตัวเราเราคิดว่าข้อดีของเรา3ข้อที่ทำให้แฟนเนี่ยแบบหลงเสน่ห์เราเนี่ยคือเรื่องอะไรบ้าง
มันก็ตอบยากเหมือนกันนะเราแบบแต่ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่แบบจริงใจครับเวลาเราคบกับใครอะไรเงี้ยเราให้ใจเขาไปเต็มร้อย
เออ ชอบมากให้คะแนนเต็ม
ใช่ไหม
ใช่แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากดูแลเขาครับ
ตอนแรกตอนแหล แล้วข้อ3แล้วคะ
ข้อสามรู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบ รักใครรักจริง
โอ้ยนี่
นี่ไม่ได้เสียงออกจากปากนะคะเสียงออกจากตูด
ไม่ใช่
ข้อเสียของเราล่ะถ้าเกิดแบบว่ามีแฟนเราเป็นคนแบบไหนเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอยู่กับคนอื่นเนี่ยเขาจะเป็นตัวเองใช่ป่ะแต่อยู่กับแฟนจะเป็นอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ผมค่อนข้างเป็นคนที่ใจร้อน
ต้องเจอแฟนใจเย็น
ผมรู้สึกว่าเราอ่ะเมื่อเวลาเราอยู่กับคนใกล้ตัวหรือว่าคนที่เราสนิทชิดใจมากๆอ่ะเราจะแบบเป็นตัวเองมากเกินไปอะไรครับเราจะลืมแคร์ความรู้สึกคนข้างๆใช่ไม่ว่าจะเป็นแฟนเราหรือว่าที่บ้านเลย
ใจร้อน
สมมติถ้าหงุดหงิดจริงๆใส่แฟนอาจจะวีนยังไงบ้างสมมติว่าเนี่ยแฟนดื้อมากเลยทำอะไรแบบไม่ถูกใจหาของให้กินช้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เรียก
ตัวเอง โอ้เช้าอ่ะโอนตังมาเลยนะ
หา ถนัด
เวลาอยู่กับแฟนเนี่ยส่วนมากแบบมันต้องมีป้องมีป้อนกันบ้าง
เออ ชอบพาทานชอบพาแฟนไปกินอะไรบ้าง
เขาอยากกินอะไรเราก็จะไปกับเขา
บาร์บีคิวพลาซ่า
อยากกิน
วันนี้กินเนาะตอนเย็นอยากกิน
สมมุติว่ากินข้าวกับแฟนแล้วแฟนบอกว่าไม่อยากกินข้าวอ่ะอยากกินเธอมากกว่า
อ้า
ได้ไหม
วอีนี่
เราก็ต้อง
ดูก่อนครับว่า
ดูสถานการณ์ก่อนใช่ไหมแฟนหลงมาเอาจริงเวลาอยู่กับแฟนสองคนอย่างเงี้ยหลง
น่าจะหลงนะ
โอ้โหติดผมอยู่
ติดสิก็
ติดไหมล่ะ
ติด
ดูเธอน่ารักดูสายตาแววตาอะไรอย่างเงี้ย
ติดอะไร ชอบแบบผู้หญิงเนี่ยแล้วชอบแบบคนติดเตียงอย่างงี้ไหมอะ
กูเตียงจะตายอีสัตว์
<laughs> น้องฟลุ๊กค่ะสมมตินะคะพี่ก้องเป็นแฟนแต่เนี่ยอาหารเนี่ยก็ไม่มีเนาะช้อนช้ำอะไรก็ไม่มีเลยแล้วเราต้องป้อนพี่
ได้ครับ อ่า
เราอยู่บนป่าเราอยู่ในป่าเราติดเกาะเราติดเกาะ
ก้องเนี่ย เราอยู่ในป่าแล้วทำไงดีแล้วแฟนเราเนี่ยกำลังแบบว่า
แล้วฟุกไปดำน้ำหาปลาไหมพี่กิน
แล้วแบบแฟนเริ่มแบบว่าตัวชาละใกล้เป็นอัมพฤกษ์ละเขาแบบช่วย
ได้ครับ
เจอ
เหลือตัวเองไม่ได้
พี่เจอปลาปักเป้ากัด
เราจะมีวิธีไหนที่จะป้อนอาหารเขาเข้าปาก
โอ้โอ้
สมมตินอนอยู่ปุ๊บ
ปลาปักเป้า
เราก็แกะปลา
ปลาอะไร
ปลาปักเป้าไม่ใช่ปลาที่เราหาได้นี่แหละครับปึ๊บปึ๊บ
ไม่แล้วสมมติเขาบอกมือกลัวอันตรายอ่ะป้อนจากแบบใกล้ๆปากได้ไหมอ่ะ
อ๋อโอ้ยอย่า
ปึ๊บ
<laughs> แย่ไปเหอะคนเนี้ยไม่กล้าหรอกหนีเดี๋ยวถ้าหลังงานค่อยว่ากันอีกที <laughs> พี่ก้องค่ะแล้วเวลาพี่ก้องกินอะไรอิ่มๆเนี่ยพี่ก้องร้องว่าอะไรคะ
โอ้ยโอ้ย
ตัวอะไรติดคอคะน้องฟลุ๊กถ้าเกิดเวลาเรากินอะไรอิ่มๆเนี่ยเราจะอุทานออกมาว่าอะไรดีคะ1 2 3
อ้อ อ้อ
ขออีกทีสิเสียงลม1 2 3อิ่มมาก
อ้ออ้อ
โอ้ยตายแล้ว
ใครมีทิชชู่เปียกมั่ง
ทำไมอ่ะ
เปียกหมดแล้วเนี่ย
ขออนุญาตถามเรื่องส่วนตัวนะเป็นช่วงของถามเรื่องส่วนตัว
อ่า
แล้วเวลาอาบน้ำนานไหมฟลุ๊ค
ประมาณ5-10 นาทีครับ
อุ้ยเร็วเนอะพี่อาบ2 ชั่วโมงนะ
อาบเร็วอาบเร็ว จริงเหรอพี่ก้องนานมาก
จริงเหรอครับ
พี่ก็ทำนู่นดูทีวีทำนู่นทำนี่ในห้องน้ำ
ผมมีทีวีด้วยในห้องน้ำ
เอ้ามีเงิน
รวยมากสวยและรวยมากปกติแล้วเราดูแลส่วนไหนในร่างกายแบบอาบก่อนอาบหลังอะไรอย่างเงี้ย
ผมมันจะเริ่มจากสระผมก่อน สระผมเสร็จแล้วก็ฟอกสบู่
เอาน้ำรดตัวน้ำรดตัวแล้วก็สระผมแล้วก็
แล้วจุดไหนที่เรารู้สึกว่าแบบอับที่สุดแล้วในร่างกาย
น่าจะเป็นช่วงล่างนะครับ
ช่วงไหน
ช่วงที่มันเบ้ซ้ายเบ้ขวาครับ
พี่ก้อง
เป็นอะไรมึงเป็นอะไรเหรอ
อ๋อเราก็เน้นเนาะในบางจุดที่เราต้องดูแล
ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเราใส่กางเกงในตลอดมันรัดมันอับอาจจะอับอะไร
อ๋
ในร่มผ้าในร่มผ้าเรา
อย่างเงี้ย
อ
ใช่
ก็ต้องดูแลพิเศษ
เวลาพร้อมใช้งานมันจะได้สะอาดสดชื่น
เพราะเวลาเขาไปทำงานอย่างนี้ใช่ไหมถึงจะได้แบบสะอาดไง
ใช่ครับ
แล้วเคยมีคนอาบด้วยกันไหมแบบตอนมีแฟนเคยมีอาบน้ำด้วยกันบ้างไหม
ใช่ ไม่เคย
จริงเหรอ
ใช่เขาจะเขินเราไม่กล้า
ทำไมอ่ะเพราะว่าเราใหญ่มากเลยใช่ไหม
อาจจะใช่อาจจะใช่หมายถึงตัวใหญ่ครับผม
อ๋อตัวใหญ่เขาเลยกลัว
ออกกำลังกายอะไรครับ
<laughs> หุ่นดีแบบนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าก๊อบแก๊บเนี่ยอยากเห็นแล้วค่ะพี่ก้อง
ว่าเรามีเกมค่ะเป็นเกมการ
วัดตัว
วัดตัววัดไซส์
วัดหุ่น
ครับ
แต่ทีนี้ที่จะขอวัดไปธรรมดามันก็ดูธรรมดาไปหน่อย
ธรรมดาไปเราจะมีค่ะให้เลือกข้างในเนี่ยพี่ก๊อบแก๊บจะใส่ไว้นะคะว่าจะเป็นจุดไหนในร่างกายที่จะให้พี่ก๊อบแก๊บเนี่ยได้วัดเพราะฉะนั้นนี่จะต้องเขย่า
ครับ
เอาน้องเขย่าหรือกูเขย่า
ให้น้องเขย่า
ให้ผมขนาดมันก็พอดีมือเลยครับ
โอ้
หนึ่งสองสามเดี๋ยวเขย่าเขย่าหนึ่งสองสาม
ที่คุ้นเคย
เขย่าแล้วนะเรียบร้อยโอ้ยแค่นี้ตื่นเต้นก๊อบแก๊บ
แล้วถ้าเป็นพี่ก้องเขย่าล่ะคะ
ใหญ่ไปหน่อย
ใหญ่ไปหน่อยแต่ถ้าวางปุ๊บนั่งปุ๊บรุบหายไปเลย
ดูถูก
ให้น้องจับให้น้องจับ
คือดูถูกคือ ดูไม่ผิดวัดส่วนแรกคือ หัว
หัวไหน
ศีรษะ
อ๋อศีรษะ
เออศีรษะศีรษะ
ตกใจนึกว่าให้วัดหัว ลุกขึ้นยืนนิดนึงค่ะอันนี้สายวัดนะคะตรวจ ATK แล้ว อันนี้เอารอบหัวเนาะพี่ก้องหัวไหนดีเอาตรงช่วงนี้เนาะกะโหลกกันเนาะ
รอบหัวใช่ไหมครับ เขาเรียกว่าเส้นรอบวงใช่ไหมครับ
กะโหลก
เสร็จแล้วอุ้ยพี่ก้อง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ลองผมก็พังไม่ก๊อบแก๊บ
มาวัดเองมา วัดเองมา
มึงจะทำขวัญนาคเหรอ
พี่ก้อง25 ศีรษะเรียก 25
หัวกะโหลก 25เป็นคนที่กะโหลกไม่ใหญ่กะโหลกเล็ก
ใช่กะโหลกไม่ใหญ่มากแต่มีมาสมองเยอะซึ่งเยอะกว่าเราสองคนแล้วซึ่งก็ยังไม่เข้าใจว่าวัดหัวทำไมอีดอกสองอ่ะเขย่า
ไป มึงคิด
นี่ครับหยิบไปแล้วหยิบไปแล้ว
ต่อ
ไปเองอีเหี้ย
อะไรเอ่ยไหนชูกับกล้องเลย
โอ้
อ้าว
แต่คิดลึกนะคะเราจะวัดกางเกงเพราะแต่กางเกงขายาว
ใช่เหรอพี่ก้องจะวัดเองไหม
เขาต้องวัดเป้าตรงนี้มาอย่างนี้ว่าเป้าเท่าไหร่อย่างนี้
อ่าใช่ใช่ครับ
อ๋อพี่ก้องจะวัดเองไหมคะ
ไม่
เพราะว่า
เป็นผู้ใหญ่แล้วน่าเกลียดเป็นผู้ใหญ่แล้วน่าเกลียด
อุ้ยโอบใหญ่เลยโอบน้องเขินจังเลยอ่ะ
เข้าใจอารมณ์เข้าใจอารมณ์อี กูก็เขินนี่สัตว์
หนูอยากหอมหนูขอหอมได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้1 2 3 4 5 6เต่งเต่งเต่งเป็นผู้ใหญ่แล้วน่าเกลียด
สมมติ
เป้านี่เขียนไม่ละเอียดนะครับเนี่ยมันต้องเขียนตอนตื่นกับตอนไม่ตื่นด้วย
โอ้
จะได้รู้จะได้รู้
ไหนคำครูใบเวลาเรียกแขกเขาทำมือยังไงคะ ดึบ ดึบอาวัด
ขอโทษนะครับ
ได้ค่ะอุ้ยหันมาทางนี้ที่กลัวหันไปทางกล้องได้ไหม้
โอ ย
เขินน่ะ
โอ้ยให้เกียรติน้องเขาหน่อย
ให้เกียรติสิ
ไม่ใช่ทำตัวเหมือนเธอไปบาร์ออฟมา มือสั่นอีก๊อบแก๊บมึงเป็นไรเหรออีดอก
เหมือนเขินน่ะพี่ก้อง
โอ้ยมีเขินด้วยที่เราไปบาร์ออฟแล้วมึงเห็นกูเห็นล้วงเอาล้วงเอา
27เขินจริง
เวลาไปบาร์ออฟนะ
เอาคำขังพอเนาะพอน่ารัก
ล้วงเอาล้วงเอาอีดอก
ไม่เขินเลยใช่ไหม
สุดท้ายแล้วพี่ก้องเขย่าก่อนพี่ก้องเขย่าให้น้องก่อน
สุดท้ายเลย
ปึ๊บ
วัดกีก้องปิยะ
หน้าอก
รอหน้าอก
หน้าอกค่ะหน้าอก
หน้าอกครับ
หน้าอกเพราะฉะนั้นก็ต้องถอดเสื้อด้วย
ถอดเสื้อนิดนึง
ตื่นเต้นอ่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะคะ พี่ก้องนี้จ้องจะดมแล้วนะ
ตอแหล อีสัตว์
โอ้
ครับผม
ยหุ่นนักกีฬาแบบลีน
คุณแบบเด็กวัยรุ่น
คุณเด็กวัยรุ่นเพราะว่า24นะคะก็จะแบบว่ามีความแบบลีนเล็กน้อย วัดอกแล้วนะพี่ก้อง
วัดเลย
จะดมตรงไหนให้ดมก่อนไหม
ไม่
เห็นจ้องเอามือนี่คลำอย่างนี้ละ
จะพาให้น้องเขา
วัดอกวัดอกวัดอกเขินนะพี่ก้อง
โอ้ยเขินนี่สัตว์ อกบนไม่ใช่อกล่างอีก๊อบแก๊บไปไหนของมึงวันนี้
อกบน
หนูไม่ได้ทำร้านตัดเสื้อหรือจะรู้ได้ไงล่ะ
ทำไมมึง เครื่องเขินว่าอีดอก
ไม่อะ
เท่าไหร่
ทำไมได้วัดได้26วะไม่ใช่
ควายเอ้ยควายเอ้ย
พี่เป็นผู้ใหญ่พี่เป็นผู้ใหญ่
ก็มันวัดไม่เป็นน่ะ มันวัดไม่เป็นน่ะ 36อีบ้าเขาไม่มีปอดเลยอีดอกวัด26
โอ้โห หุ่นดี เนี่ยไหมพี่ก้องนี่ดูก่อนนี่ขนาดเขาหุ่นลีนนี่ถือว่าเขาก็หุ่นใช้ได้เลยนะถือว่าหุ่นดีไหม
โอ้ยหุ่นดีมากหุ่นดีมากเลย
โอ้ยขอบคุณครับ
ชอบไหม
หุ่นดีมากนะคะอันนี้โชว์ดูให้ดูหุ่นดีมากและมีโทษนะอันนี้สักว่าคำว่าอะไรลูก
อ่ามันภาษาไทยแปลว่าชีวิตสั้นศิลปะยืนยาวครับ Art is forever
ชีวิตสั้นหันไปทางนู้นเลย
ไม่ใช่พูดให้ฟังพูดให้ฟัง
อ๋อแสดงว่าเป็นคนชอบศิลปะ
ใช่ครับเป็นคนชื่นชอบด้านนี้
เอาเหรอ
และเนี่ยลูก
อันนี้เล่นชอบเล่นเกมใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่เล่นเกมฟังเพลงอะไรครับเราก็รู้สึกว่าเราอยากสักไลฟ์สไตล์ของเรา
จริงเหรอเพราะเป็นรูปจอย
แล้วถ้าเกิดเราเป็นแฟนกันสักให้พี่จะสักให้พี่ว่าไงคำว่าสักตรงไหนให้พี่
ครับ ต้องถามก่อนว่าพี่ก้องอยากได้เข็มเล็กหรือเข็มใหญ่อะไร
โอ้
โอ๊ย
เข็มเล็กก็คือผมสักให้ไม่ได้และเข็มใหญ่ผมสักให้ได้
อ
เรา
สักเอาแบบ
๋อ
ที่จะ
ให้ติดกำแพงเลยนะ
ไม่
คนนี้เอาให้แบบคางติดกำแพงเลยนะ
นั่นสักหรือถีบ สักคำ กี่ยวกับพี่สักคอนไปตรงไหน
มันน่าสักไว้ตรงหน้าอก
จริงเหรอแม่
ว่า
เป็นรูปอาจจะเป็นรูปกล้องอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
ขอไปรูปกล้องที่แทนตัวของพี่ก้อง
ใช่ครับ
เหี้ยมากเลยนะ
โอ้โห
สักคำว่าแม่ไอ้สัตว์สักคำว่าแม่ไอ้สัตว์
น้องฟลุ๊คค่ะถ้าเกิดอยากให้พี่ก้องเนี่ยได้สัมผัสในร่างกายเราตอนนี้
คำถามนี้ อยากพี่ก้องมากเลยเดี๋ยวแฟนเขาจะมารุมด่าโก
ไม่เป็นไรพี่ก้องเอ็นดูน้อง
อยากให้จับหน้าอกซ้ายครับผมมันใกล้กับหัวใจเรา
อ้ายเทปนี้กูโดนเต็มๆ
อ้าว1 2 3สัมผัสนิดนึงหัวใจ นี่
โอ้หัวใจเขาเต้น
ไม่เต้นก็ตายไหมวะ หัวใจน้องเต้นกูงงมาก
ตุบตุบ
เสียงตุบๆเหมือนรูของพี่ก้องเลย
ไม่ใช่มึงเอาอะไรมาเคลี้ยงหน้ามันหน่อยได้ไหม
พี่ก้องขาวัดตัวเสร็จแล้วคุยเสร็จแล้วคำถามซีดค่ะช่วงท้ายของรายการต้องบอกก่อนค่ะว่าถามปุ๊บแล้วก็แบบตอบเลยที่แบบเป็นตัวเองที่สุด
อ่ะ ค่ะ อ่ะ
อ่า
ชอบคนอ่อนกว่าหรือแก่กว่าคะ
ได้หมดครับ
ข้อดีของตัวเองค่ะ
เอาใจใส่
แสดงว่านิสัยแบบนี้เป็นคนเซ็กจัดใช่ไหมคะ
ก็เราก็อยากให้เขารู้สึกดีที่สุดอะไรเงี้ยครับผม
โอ้ยตอบดีตอบดี
ใช่ครับ อ่า
คำถามแรกจะตอบดี
มีกระเทยมาจีบบ้างไหมคะ
<laughs> มีครับมีบ้างครับ
ถ้าเกิดได้นอนค้างกับพี่ก้องหนึ่งคืน
โอ้โยนกูตลอดเลยโยนกูตลอด
จะเตรียมตัวยังไงคะ
อาจจะใส่ชุด
ผ้าขาว
<laughs> ใส่ชุดผ้าเหลืองครับผม
บวช
<laughs> เตรียมตัวบวชหน้าไฟให้พี่ก้องปิยะเลยเหรอคำถามนี้คือออกมาจากใจด้วยนะเพราะเมื่อกี้บอกแล้วว่าถามแล้วแล้วก็ตอบเลย
ใส่เสื้อเหลือง
แล้วต้องถามก่อนว่าเป็นคนอ่อนโยนหรือเป็นคนซาดิส
อ่อนโยนครับ
แต่คนนั้นค่ะ
เป็นคนซาดิส
ชอบร้อง
โอ้ย yes โอ้ย yes
เพราะฉะนั้นข้อสุดท้ายค่ะเลือกระหว่างพี่ก้องปิยะกับพี่ก๊อบแก๊บเลือกใคร
อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
อ้าวดูท่า
เอ้ย
มึงมันนักโคโยตี้เก่าเหรอ
ตอบคำถามน่ารักน่ารักซีๆกับน้องฟลุ๊กไปแล้วเราไปดูน้องฟลุ๊กออกกำลังกายดีกว่ามั้ยวันนี้จะมาออกกำลังกายอะไรให้พี่ก๊อบแก๊บกับพี่ก้องได้ชมกันค่ะ
อ่า ก็เป็นการออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านแล้วกันครับผมก็อาจจะเป็นการวิดพื้นอะไรเงี้ยที่เราสามารถทำได้อะไรเงี้ย
คุณผู้ชมสามารถทำตามได้ที่บ้านนะคะดูคลิปรายการแล้วทำตามน้องฟลุ๊กได้เลยจะออกกำลังกายที่บ้านค่ะ
ใช่
ก่อนจบรายการนะคะพวกพี่สองคนนะคะก็ต้องขอขมานะคะ
โอ้ยไม่เป็นไรครับ
ขออโหสิกรรม
ขอโทษด้วยนะคะถ้าล่วงเกินอะไรไปน้องฟลุ๊ค
ทั้งกายวาจาใจ
ครับ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่รายการเราสนุกนะคะใจที่ชมอยู่ขำๆนะคะถามกันเล่นๆแบบลามกกันน่ารักน่ารักอะค่ะ
ขำๆ ไม่จริงอ่ะ
นั่นในใจคิดอย่างนั้นนะคะ
<laughs>
งั้นออกกำลังกาย
ให้น้องกำลังกายให้ดูก่อน
ผม
อันนี้สมมุติว่าเราอยู่ในพื้นคอนโดเนาะ
ง่ายๆเอาที่คนเราชอบทำผิดก่อนเลยครับการซิทอัพ
อู้เดี๋ยวก่อนใครที่ต้องการออกกำลังกายนะคะกลางแดดนะคะบอกก่อนเลยค่ะน้องก้าวนพเก้าแนะนำมาเลยนะคะอันนี้นะคะ
ครับ อ่า
BKK by 9นพเก้านะคะเป็น Perfect Muse นะคะเป็น sunscreen ค่ะ SPF 50 PA บวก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 ไปถึงชาติหน้าเลยค่ะ
โอ้โห
บอกกันนะคะเป็นผลิตภัณฑ์กันแดดนะคะเนื้อบางเนื้อน้ำนมค่ะกันน้ำกันเหงื่ออ่อนโยนไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์หรือพาราเบนสีสังเคราะห์อันนี้ใช้ดีมากเขย่า
เขย่าก่อนใช้ใช่ไหม
ก่อน1ขวดนะคะ419 บาทนะคะ30 ml นะคะสั่งซื้อได้ Shopee ค่ะ BKK by 9นพเก้านี่นะคะ
มอบให้ด้วยมอบให้น้องด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเล่นกีฬากลางแดดเราก็ทาก่อนได้
ได้เลยครับขอบคุณครับ ใช่ครับจำเป็นมากครับครีมกันแดดเนี่ย
ถ่ายก่อนได้
มาออกกำลังกายต่อวิธีที่คนเข้าใจผิดคือถ้า
เอา ซิทอัพแล้วกันครับคนเราเวลาซิทอัพจะชอบแบบขึ้นมาแล้วแบบขึ้นมาสุดอย่างเงี้ยครับมันไม่ถู ถูกครับมันทำให้หลังเสียครับเพราะว่าการขึ้นมาสุดเนี่ยครับ หลังมันจะทำงานในการหลังล่างมันจะทำงานในการช่วยดันตัวขึ้นมา
อ๋อไม่ได้แล้วต้องทำยังไงลูก
ใช่จริงๆคือขึ้นมาแค่นี้ก็ได้ครับแค่
พอเหรอมันจะ
เป็นการเกร็ง
นี้
ได้เหรอ
แล้วใช่ไหม
หน้าท้องมันก็เก่งแล้วครับแต่ถ้าเราไปสุดเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับ
ควรจะกี่ยก
20 30
เขาเรียกเป็นเซตไหม
ทีก็ได้
<laughs> คนละกี่เซต
กูงงมากเขาเรียกเป็นยก
ใช่ 20 30
โอ
ต่อหนึ่งเซ้ต
ใช่ครับ
ฮึบอ่ะฮึบอ่ะฮึบอ่ะ
อ่ะ
หนึ่งเนี่ยครับแล้วก็นับเป็น1 2แค่ยกแค่นี้ครับ 3
คือมันจะเกร็งหน้าท้องละ
ใช่ลองจับดูก็ได้ครับผมเนี่ยลองมาจับผมดูได้ <laughs> 6 เห็นไหมครับ
แข็งเป็นลูกเลยอ่ะ
7
เหรอ
แค่ยกแค่เนี้ยแค่ยกแค่เนี้ยเอา 10ได้ไหมครับเอา 10
อ่ะ พอแล้ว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 อ่ะลุกขึ้นมาเลยอ่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่
ง่ายๆ
ใช
แบบว่าไม่
่
คือ
เทคตัวจากหลังเพราะมันจะใช้กล้ามเนื้อตรงช่วงหลังเกินไปใช่ไหม
อ่ะ
ใช่ครับ
มันจะทำให้หลังเสีย
คือ นี่เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะของรายการเรานะคะถึงแม้จะมีอยู่นิดหน่อยก็พยายามหาให้เจอแล้วกันในรายการนะคะ
นี่
ครับผมก็ฝากติดตามซีรีส์ที่กำลังจะ on air เร็วๆนี้ 2 เรื่องด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตาม IG ของผม flukePSK_ ครับผมแล้วก็ฝากติดตามผลงานต่างๆด้วยครับ
นอกจากติดตามน้องฟลุ๊กแล้วอย่าลืมติดตามรายการของเราด้วยนะคะก็คือรายการปั้นให้แข็งค่ะทางช่อง
ปั้นให้แข็งค่ะ
sonixyouth 1999 พร้อมกับรายการอื่นๆที่มีอยู่ในช่องนี้นะคะ
ค่ะ
เช่นรายการ
เยอะแยะมากมายไปชมกันเองค่ะ
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์กันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ห้ามกดกระดอนะคะเพราะจะไม่เจอรายการเราค่ะ
<laughs> วันนี้ค่ะต้องลาไปก่อนขอบคุณน้องฟลุ๊กค่
ขอบคุณนะผู้ข่าวขอบ
ขอบคุณครับ
ะ
คุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอให้ดังๆงานเยอะๆปังๆนะ
เราไปวิ่งกันดีกว่าพี่ก้องเมื่อกี้น้องเขาวิ่งแล้วรายการอะไป
ไปครับไป
กายภาพอยู่คนเดียว กายภาพอยู่คนเดียว